สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่รุตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ก็มีการถามตอบนะครับ มีคำถามที่จากทางบ้านนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับ แล้วก็ จะมีเกี่ยวกับเรื่องของคีโตนด้วย เกี่ยวกับการฟอกไตก่อนละกันนะครับ อาทิตย์ละ 3 ครั้งนะครับ
ครับ
ปกติแล้วคนที่เป็นฟอกไตมาแล้วเนี่ยนะครับ อาการของคุณเนี่ยก็โดยปกติก็จะมีโรคเบาหวาน ความดันและโรคไขมันนะครับ แล้วก็กินยาโดยปกติแล้ว 80% ก็จะมาจากการกินยาเป็นระยะเวลานานนะครับ จนไตคุณเขาเรียกว่ารับไม่ไหวแล้ว
ครับโรคไตก็แบ่งเป็น2ระยะนะฮะระยะฟอกกับไม่ฟอกนะครับระยะฟอกนี่ก็เป็นอะไรที่
นะครับ ครับพี่ ครับ
คงจะแก้ไขยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ายังไม่ฟอกเนี่ยจะดีมากเลยก็ต้องเลี่ยงอาหารแบบไหนนะครับแต่ถ้าฟอกแล้วเวลาฟอกเนี่ยเวลาสังเกตเวลาไปฟอกเนี่ยมันก็หมอก็จะมีการชั่งน้ำหนักในการฟอกว่า
ครับ ครับ โอเค
จำได้ไหมกี่โลกิโลนะครับ
โอ้จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
บางคนที่ไปฟอกเนี่ยบางคนที่ก็4 โล 5 โลนะครับใน้การฟอกเลือดนะครับ
โอ ครับ
เพราะมีของเสียในเลือดเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่ เรากิน Ze-Oil เข้าไปเราทานอาหารที่มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันไม่มีของเสียเยอะเนี่ย
ครับ
การฟอกก็จะน้อยลง
ครับ
แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสังเกตไหมฮะคนที่ยังไม่ได้ไปกิน Ze-Oil หรือคนที่ ไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยเวลาไปฟอกเนี่ย ก็จะมีอาการอะไรตามมาครับเวลาฟอกมัน
ตะคริว
ตะคริว
นะครับแล้วก็อ่อนเพลีย
แล้วเพลีย อ่อนเพลียผิวนี่แห้งมากนะครับ
แห้ง ถูกก้าน
แล้วก็สำคัญที่สุดคือ
ค้ำ
คล้ำติดเชื้อง่ายนะครับ
ใช่ครับ
เพลียตลอดนะครับ
ใช่ครับไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่มีแรง หลังจากที่เราแนะนำไปเนี่ย คนที่บางคนเนี่ยคือที่เคยฟอกเลือดเนี่ย
ครับ
อาทิตย์ละ3 ครั้งเนี่ยก็เหลืออาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้ง
2 ครับ
แล้วฟอกแต่ละครั้งเนี่ยแทนที่จะฟอกถึง 4-5 กิโลก็เหลือประมาณ2 กิโลนะน้อยลงน้อยลงครับ
น้อยลง คือของเสียในเลือดจะน้อยลง
ใช่ครับ
นะครับอยากให้พี่รุธแนะนำเรื่องอาหารนิดนึงครับอาหารอะไรที่ผู้ป่วยฟอกไตแล้วเนี่ยที่สำหรับท่านเมื่อกี้ไม่ควรทานฮะ
อันนี้ก็แน่นอนครับก็คือความเค็มนะครับความเค็มก็มีอยู่3
ครับ
ทาง
ครับ
ก็มีมาจากโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็คือผงชูรสนะครับโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไอโซเดียม ไบคาร์บอเนตนะครับพวกตระกูลที่อยู่ในผงฟู
ครับ
นะครับพวกนี้มันมีปัญหาถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆทำให้ร่างกายต้องการจะกำจัดของเสียเยอะนะครับมันก็มีปัญหา
ครับผม นะครับแต่ที่สำคัญนะฮะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตแล้วนะครับถ้าดูแลเรื่องอาหารนะครับทานอาหารรสจืดๆลงนะครับแล้วทาน Ze-Oil นะครับมื้อหนึ่งนะครับ ก็ อยากให้ได้นะฮะมื้อละ10 เม็ดเลยถ้าเป็นไปได้นะ10 เม็ดต่อ2มื้อนะครับ
ครับ
ภายใน1อาทิตย์นะครับลองดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณนะครับร่างกายที่คุณอ่อนเพลียไม่มีแรงนะครับอะไรต่างๆหรือไปฟอกแล้วอาการต่างๆจากที่เคยคุยกับผู้ป่วยที่ฟอกไต
ครับ
ปกติเขาไปฟอกไตแล้วเนี่ยจะกลับบ้านไม่ได้ จะต้องนอนพักฟื้นนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงนะครับเพราะเขาจะไม่มีแรงและเป็นตะคริว
ครับ
นะฮะแต่พอกิน Ze-Oil เข้าไปแล้วร่างกายเขาจะมีแรงก็สามารถที่จะฟอกและกลับบ้านได้ทันทีนะครับตรงนี้นะฮะที่สำคัญที่สุดอยู่ที่อาหารที่ระหว่างวันที่คุณจะต้องดูแลด้วยนะครับพอเราป่วย
ครับ
เมาพี่รุธพูดมาอย่างนี้ผมก็นึกต่อเลยว่าพอเราป่วยสิ่งที่เราคิด
ครับ
ถึงก็คือยา
อืม
แต่พี่รุธคิดกลับพี่รุธทำไมบอกว่าพี่รุธวันนี้กำลังจะมาชวนทุกคนกลับมาที่ต้นเหตุคืออาหาร
ใช่ครับ
กลับมาดูที่ต้นเหตุของพวกเราทุกๆคนนะฮะว่า ต้นเหตุหลักของโรคทุกโรคไม่ว่าพี่รุธที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเกิดขึ้นมาจากอาหารที่เรากินมาตั้งแต่เล็กเลยนะฮะจนตอนนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้วลองคิดกลับเข้าไปดูฮะว่าเรามีการสะสมสารพิษเรามีการอะไรเจออะไรสิ่งพวกนี้เข้าไปขนาดไหนแล้ว
ครับ แล้วเวลาเราป่วยขึ้นมาเราลืมภูมิปัญญาฮะมนุษย์เนี่ยเราอยู่บนโลกใบนี้ นะครับมีมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ที่ผ่านมาในอดีตในย้อนกลับไปสัก100 ปีก็พอฮะเราอยู่กับธรรมชาติแต่ทุกวันนี้เรายุค100
อืม
ถึง 200 ปีเนี่ย
ครับ
เราอยู่กับสิ่งที่เป็นปรุงแต่งทั้งหมดเวลาเราไม่สบาย อันดับแรกเลยเราไปโรงพยาบาลไปหาหมอทุกคนไปพึ่งพาหมอ
ครับ อืม
คุณป่วยเป็นแค่หวัดคุณก็ไปหากินยาลดน้ำมูกกินยาลดไข้ร่างกายเนี่ยอุณหภูมิของเราเนี่ยปกติแล้ว36ถึง37องศา
ถูกครับ
ถ้าไข้สูงไม่เกิน40องศาเนี่ยผมเนี่ยก็เนี่ยใช้การเช็ดตัวการเช็ดตัวของผมก็ง่ายๆมากเลยครับเอาน้ำมานะครับบีบมะนาวใส่เข้าไปเอาน้ำเวลามะนาวเนี่ยบีบน้ำมะนาวใส่เข้าไปแล้วก็แช่ทั้งเปลือกเนี่ยแล้วเอาน้ำนั้นเนี่ยมาเช็ดตัวเนี่ยมันสามารถลดอุณหภูมิร่างกายได้ 1-2 องศาแล้วก็จิบน้ำอยู่บ่อยๆแล้วสังเกตไหมครับเวลาเราไม่สบายอันดับแรกเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะไม่อยากกินอะไรทั้งหมดเลย
ทันที ถูกถูกถูก
แต่ของเราบอกกินเข้าไปเดี๋ยวไม่มีแรงกินเข้าไปเดี๋ยวไม่สามารถสู้โรคได้นะครับ
อ่าอ่าอ่า จริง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 
ผิดครับ ดูสัตว์นะฮะเวลาเขาป่วยเขาเป็นยังไงสัตว์
อ่า เขานอนแล้วก็บางทีก็ไปเคี้ยวหญ้า
ครับเขากินน้ำเคี้ยวหญ้าเพื่อให้อะไรฮะสำรอกออกมา
อ่าเคี้ยวหญ้า เอาของเสียออกมาอ๋อ
อ้วกออกมาเอาของออกมา แต่มนุษย์เปล่าครับมนุษย์ไปกินยาแล้วก็ไปกินอาหารเข้าไปอีกนะครับ พลังงานเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงของเราเนี่ยแทนที่ใช้จะอยู่ในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคเราไปช่วยใช้อยู่กับระบบการย่อยทั้งหมดเลยเราใช้อยู่กับระบบการย่อยทั้งหมดพลังงานเราก็ไม่พอ
ครับ อืม
กินยาไปแก้ต้นบอกว่ากินยาเข้าไปลดน้ำมูกปกติแล้วเนี่ยการไหลของน้ำมูกออกมาเนี่ยการไหลออกมาเนี่ยเป็นการกำจัดสารพิษออกไป
อืม
กำจัดไวรัสออกไปกำจัดสิ่งไม่ดีออกไป
อืม
กำจัดของเสียออกไปแต่เราไม่ฮะไปเบรกมันซะไปเบรกมันซะเวลามันตัวร้อนเนี่ยร่างกายเวลามันตัวร้อนเพราะอะไรครับเพราะมันเจอเชื้อโรคเวลาเจอเชื้อโรคเนี่ยร่างกายมันพยายามสร้างอุณหภูมิเพื่อไปทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันตาย
อืม
นี่คือหลักของธรรมชาติของร่างกายแต่ทุกวันนี้ เราไปเฉยๆหมดเลยนะครับ
พี่รุจกำลังบอกว่าร่างกายมันสร้างอุณหภูมิเพื่อจะฆ่าเชื้อโรคในร่างกายที่เจออยู่แต่เราไปกินยาลดไข้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เชื้อโรคมันก็อยู่อย่างนั้นทีนี้เราก็ต้องไปเอายาปฏิชีวนะอะไรเข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปในร่างกายอีก
ครับ ใช่ครับ ทุกวันนี้อย่างผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเนี่ย
ครับ
ผู้ป่วยโรคสะเก็ดผมมองว่าเป็นการรักษาง่ายครับไม่ยากเลยถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยเขากินยาเขาเรียกว่ายากระทุ้งพิษ
อืม
ยากระทุ้งพิษออกมายาที่แพทย์แผนไทยใช้เขาเรียกว่ายาประดงครับ
อืม
ยาประดงมีตั้งหลายตัวของตำรับยาไทยกินแล้วกระทุ้งทีเดียวสมัยก่อนกินกระทุ้งทีเดียวเนี่ย
ออกหมดเลย
ผื่นมันจะออกหมดมันจะออกผื่นอะไรเต็มตัวเลยสักพักมันก็หาย
อ่ะ
แต่ทุกวันนี้พิษมันเยอะคุณกระทุ้งทิ้ง3 รอบ 4 รอบมันยังไม่หมดเลย บางคนใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาหาผมเนี่ยสิ่งที่ผมแก้เนี่ยผมแก้กันตรงที่ว่าคุณทำไงคุณต้องล้างพิษทำไมคุณต้องล้างพิษ ผมใช้จัดว่าองค์รวมของธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันอยู่3ตัวฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเรากินอาหารเข้าไป
อืม อืม
เวลากินอาหารเข้าไปเราเคี้ยวให้ละเอียดการเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันจะทำให้ร่างกายเนี่ย
ครับ
ในสมองเราเนี่ยมันจะสั่ง หลั่งฮอร์โมนที่มันตรงกับอาหาร
อืม
เคี้ยวอย่างละเอียดแต่ทุกวันนี้มันเคี้ยวละเอียดเนี่ย กลืนเข้าไปกลายเป็นภาระของกระเพาะอาหาร
ครับ
และระหว่างอาหารกินไม่พอคุณกินน้ำระหว่างอาหารคุณไม่ได้ช่วยอะไรกับการกินของคุณเลย
อืม
คุณมีแต่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปและใส่ที่สิ่งที่คุณใส่เข้าไปกลายเป็นสารพิษทั้งนั้นเลยคุณใส่เข้าไปมีแต่เนื้อสัตว์มีแต่แป้งขัดขามีอะไรเข้าไปกลายเป็นกระเพาะอาหารคุณย่อยไม่ได้ก็มีปัญหาอีก และการดูดซึมของคุณมันก็เสีย การตั้งอยู่ก็คือการดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยง
ครับ
เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา
ครับ
ที่ปรากฏว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเราต้องกินอะไรย้อนกลับมาที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์กินพืช
ครับ
คุณกินแต่แป้งขาว ค
กินแต่เนื้อสัตุว์
ณกินแต่เนื้อสัตว์คุณไม่กินอะไรที่มันกินอาหารแปรรูปคุณไม่ได้กินอาหารอะไรที่ไปเอื้อมหน่วยต่อลำไส้ของคุณเลยลำไส้ของคุณยาวประมาณ10
อาหารแปรรูป
เมตรนะจากเนี่ยไปถึงกำแพงเป็น10 เมตรแล้วเวลาถ้าคุณก็ผ่าลำไส้ออกมาเนี่ยคลี่ออกมาเนี่ยมันใหญ่เท่ากับสนามเทนนิสนะ2 สนาม เพราะนั้นลำไส้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเวลามาหาผมผมบอกว่า คุณต้องไปจำกัดเกี่ยวกับเรื่อง
การรับประทานอาหาร
ที่ปากคุณเลยและเรื่องอาหารที่คุณกินเข้าไปเลย
ครับ
อาหารคุณกินย่อยเสร็จแล้วคุณต้องดูดซึมของดีเข้าไป
ครับ
และคุณต้องขับถ่ายออกไป สังเกตไหมครับว่า แพทย์องค์รวมของอินเดียของจีนของไทยเนี่ยให้ไปทุกครั้งเนี่ยเวลาคุณไปสังเกตไปเขาจัดยาให้คุณกินอะไรฮะให้คุณขับถ่ายออกไปให้หมดครับ ของผมเลยมีการอะไรฮะดีท็อกครับ
ดีท็อก อันนี้คำถามจากในกลุ่มเพื่อนๆสมาชิกของพวกเรานะครับคือกลุ่มที่พี่รุจสร้างขึ้นมานะครับคือกลุ่มสะเก็ดเงินรักษาได้โดยพี่รุจยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานะครับคำถามมาครับอยากสอบถามครับ ว่าอยากจะตรวจนะฮะสารที่เราแพ้หรือทำ skin test เห็นผลดีไหมคะ จะเห็นผลไหมคะ
คุณโยตอบได้เลยคุณโยก็รู้เรื่องเรื่องนี้
อันนี้อย่างที่เคยพูดไปแล้วเมื่อคลิป ไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับว่าการทำ skin test เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมันที่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลยนะฮะแล้วการทำ skin test ก็เป็นผลที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นการแพ้แบบฉับพลันส่วนที่ไม่ฉับพลันมันแทบไม่ได้บอกเลยเพราะว่าโรคภูมิแพ้ที่แพ้ภูมิที่เราเป็นกันอยู่ส่วนใหญ่เป็นแบบไม่ฉับพลันนะฮะแล้วมันจะไม่ค่อยบอกแล้วไม่เห็นผลสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับอยากจะแนะนำสมุดโน้ตเล่มละ5 บาท นะครับสมุดโน้ตเล่มละ5 บาทนะครับจดเมนูอาหารที่คุณเข้าปากทุกชนิดนะครับว่าวันนี้เวลาอะไรนะครับคุณกินอะไรเข้าไปนะครับทุกๆครั้งนะครับจะช่วยคุณได้ดีที่สุดเลยนะครับคำถามต่อไปครับขอสอบถามหน่อยค่ะมะม่วงกวน ใส่แต่เกลือไม่ใส่น้ำตาลกินได้ไหมครับ
กินได้ครับกินได้คือน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยถ้าเราไม่กินในพวกไอ้ในเราเข้าไปในห้างน้ำผลไม้เป็นกล่องไม่ควรกินเลยอันนั้นไม่ควรกินไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับมันมีฟรุตโตสซึ่งกินแล้วเป็นทำให้ไขมันในตับสูงด้วย
<laughs> ครับ แบบกล่ อง ไขมันพอกตับ
ไขมันพอกตับสูงด้วยไม่เอาเลยครับนะแต่มะม่วงกวนเนี่ยอันที่มันอย่างน้อยมันมีไฟเบอร์แล้วไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปใส่เกลือทำเองเองเนี่ยผมใช้คำว่าได้แต่ว่ากินให้พอประมาณพอประมาณ
อืม อืม พอเหมาะเพราะว่าน้ำตาลของมะม่วงสุกข้างในมันก็สูงอยู่นะฮะสูงอยู่ก็ดังดีกว่าไปกินอย่างอื่นครับโอ้คำถามนี้ยอดฮิตแล้วก็จะมีเกือบทุกอาทิตย์นะครับคำถามนี้นะครับถามมาครับอยากหายจากโรคสะเก็ดเงินต้องทำยังไงคะ
ครับ ใช่ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ คือคำถามเนี่ยมาแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ เป็นคำถามที่ ต้องพูดทุกครั้งคือคำถามเนี่ยการอยากจะหายโรคสะเก็ดเงินเนี่ยอย่างที่ถ้าอันดับแรกของเพื่อนๆกลุ่มสมาชิกทุกๆท่านผมเข้าใจนะครับว่าเราเป็นเราอยากหายแต่โรคนี้ถ้าคุณไปหาหมอเดี๋ยวคุณฟังดูเคสตอนท้ายนะครับว่าผลจากการหาหมอแล้วคุณไม่ได้ดูแลที่ถึงสาเหตุถึงต้นเหตุแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับวันนี้คุณพัชราภาก็เอามาเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะครับ
ครับครับ
แต่การที่คุณไปหาหมอผมต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเป็นแล้วคุณเข้าใจ แล้วคุณสามารถพฤติกรรมและปรับเปลี่ยนได้นะครับคุณ ใช้สเตียรอยด์ในการทานหรือการกินนะครับแล้วมันดีขึ้นมันดีแน่นอนถ้าช่วงแรกแต่หลังจากช่วงนั้นคุณจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่ามันมีโทษอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวมาดูตอนท้ายนะครับแต่ที่สำคัญของทางแนวทางของพี่รุธจะใช้เวลา ซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าคุณปฏิบัติตัวดีๆจริงๆก็เดือนเดียวนะพี่นะเดือนเดียวจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ได้ช้าเลยนะครับไม่ได้ช้าเลยควบคุมอาหารการขับถ่ายการนอนนะครับแล้วก็สมุดโน้ตในการบันทึกเมนูอาหารอันนี้สำคัญมากหรือคุณจะกิน Ze-Oil เร่งภูมิต้านทานคุณจะเอาครีมทาช่วยก็อันนี้ก็อยู่ที่ตัวของคุณนะครับแต่ที่สำคัญเรา ไม่ใช้สเตียรอยด์ควบคุมอาหารดีที่สุดครับคำถามต่อไปครับขอสอบถามหน่อยค่ะพี่พวก baby oil นะไอทาผิวของเด็กอะครับพี่ ดีไหม
มันสกัดมาจากไอตัวน้ำมัน ปิโตรเลียมนะครับก็ใช้ได้ครับก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าบางคนที่ใช้แล้วก็ถูกหรือไม่ถูกนะครับแต่ผมอยากแนะนำให้เป็นน้ำมันมะพร้าวจะดีกว่านะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมใช้ว่าเป็นน้ำมันธรรมชาติที่มันสุดยอดมากเลยมันฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อืม อืม ทำไม อ่า
ฆ่าเชื้อไวรัสเชื้อโปรโตซัวเชื้อราโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการดื้อยา
คำถามต่อไปครับจมูกข้าวสาลีนะฮะและน้ำสกัดจากต้นข้าวสาลีต้นอ่อนเนี่ยทานได้ไหมครับพี่
ก็บอกอยู่แล้วข้าวสาลีนะครับข้าวสาลีมันเป็นอะไรที่มันมีกลูเตนอย่างน้อย เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ
คำถามต่อไปครับผลไม้พวกเงาะมังคุดแตงโมหรืออื่นๆกินได้ไหมครับ หรืออันไหนไม่ควรกิน
ได้ครับ ทุเรียนยังกินได้เลยครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ ต้องดูว่าผลไม้เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ย ผมใช้ว่าทานได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้เนี่ยถ้ามันหวานจัดแล้วก็ลดปริมาณลงอย่าทานเยอะ
อืม
และตัวไหนถ้าเราสังเกตว่าเราจดแล้วว่าตัวไหนแพ้
เราก็อย่าไปทานมัน
ก็อย่าไปทานมันเยอะนะครับอย่างแตงโมบางคนทานเนี่ยก็บอกว่าแพ้แต่บางคนทานแล้วก็บอกว่าดีนะครับ
อืม อืม อืม
เพราะว่าบางแตงโมเนี่ยมันดีเนี่ยมันไม่ได้ดีที่เนื้อมันนะครับมันดีที่เปลือกสีเขียวใช่ไหมแล้วก็ลงมาเป็นเยื่อสีขาวๆ
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนตัวเนี้ยดีมากเลยเนี่ย
ไอตรงเขียวอ่อนนี่ดีใช่ไหมฮะ
เขียวอ่อนดีมากเลยครับ
ถ้ากินแตงโมก็กินไอ้ตรงเขียวอ่อนด้วยละกันนะครับก็อย่างนี้ครับผมสรุปให้ตรงที่ว่าผลไม้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีในการกินนะครับแต่ที่สำคัญฮะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินสมุดโน้ตของท่านก็ควรจะโน้ตเอาไว้ด้วยนะครับว่า
ครับ ใช่ครับตระกูลเบอร์รี่ดีที่สุด
ตัวกูเบอรี่จะมีวิตามินซีสูงนะครับแต่ถ้าที่สำคัญที่สุดเราควรจะมีสมุดโน้ตจดว่าวันนี้เราทานผลไม้อะไรบ้างถ้าทานแล้วไม่แพ้ก็ทานได้นะครับแต่ถ้าทานแล้วแพ้ก็ควรจะหยุดและเลี่ยงมันซะอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์อย่างที่บอกฮะว่าการที่เราป่วยแล้วเราอยากจะหายเร็วนะครับอย่างท่านนี้ครับคุณพัชราภาเดียว
ครับ น้องพัชราภาเนี่ย อ้วนนะครับอ้วนแล้วก็ก่อน
ครับ น้ำหนัก99
99 แล้วก่อนเข้าโครงการเราเนี่ยก็เข้าไปทำในตัวเขาเรียกว่าทานอาหารที่ IF คีโตนนะครับ
คีโตน
เป็นคนที่มีวินัยดีมากมากเลยครับ
ใช่ และมีความตั้งใจที่อยากจะหาย
ครับหลังจาก ที่เจอกันเนี่ยจนถึงวันนี้น้ำหนักลงไปเท่าไหร่นะ
ครับ 30 โลเองพี่
30 กิโลครับ
30 กิโล
มีภาพให้ดูไหมฮะ
มีเดี๋ยวก่อนขอเล่าเรื่องประวัติของน้องเขาก่อนคุณพัชราภานะครับเป็นสะเก็ดเงินมานานมากนะครับเป็นมานานมากแล้วก็รักษามานานโดยไปหาหมอครับ
อ่ะ
กินยาสเตียรอยด์ทาสเตียรอยด์มาเป็นเวลานานจนวันหนึ่งครับวันหนึ่งค่าตับจนค่าตับเขาพุ่งเกิน
ครับ
200พุ่งเกิน200หมอบอกว่าคุณกินสเตียรอยด์ไม่ได้แล้วคุณจบการรักษาแล้วแล้วกลับกลายที่ว่าของเก่าสะเก็ดเงินคุณก็ไม่หาย
ครับ
ค่าตับคุณเกิน200คุณจะตายเอาอีก แปลว่าตอนนั้นคุณพัชราภาผมพูดเลยว่าเคว้งคุณพัชราภาไปเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้ได้ทำเขาเรียกว่า ketogenic กับ IF อย่างที่พี่รุธเคยเล่ามาก่อนหน้านี้นะครับคือการลดน้ำหนักการคุมอาหารนะครับโดยกำหนดระยะเวลาต่างๆนะครับคุณพัชราภาก็ไปศึกษาแล้วก็ทำครับ หลังจากนั้น2เดือนนะครับผลปรากฏว่าค่าตับจากที่200เกิน200กลับมาเป็นปกติเลยครับพี่
ครับ
น้ำหนักลงนะครับน้ำหนักตัวเองก็ลงค่าตับก็ปกติกำลังใจกลับมาครับกำลังใจกลับมาที่จะมาสู้ต่อนะฮะกับโรคภัยต่างๆนะครับแล้ววันหนึ่งครับพรหมลิขิตก็ให้มาเจอกับพี่รุธครับนะกับโครงการวิจัยสะเก็ดเงินของเราแล้วก็มาคุยกับแนวทางการรักษา เชื่อไหมฮะว่าการแนวทางการรักษา ของพี่รุธกับสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดกับ ketogenic สอดคล้องกันเลย
ครับ
นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่แทบไม่จำเป็นต้อง ปรับเปลี่ยนชีวิตหรือเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรอีกแล้วนะครับทำตามแบบเดิมนะครับแล้วก็มีเมนูอาหารที่ก่อนหน้านี้เคยไม่เคยรู้หรือไม่เคยจดศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเมนูอาหาร
อืมอืม อืม
เพราะก่อนหน้านี้การทำ ketogenic คือการกินเนื้อสัตว์ นะฮะการกินผักการกินผลไม้แต่ไม่เอาแป้งเพราะฉะนั้นเขาจะกินได้หมดเลยฮะกุ้งก็กินได้อาหารทะเลก็กินได้แต่เขาไปบางทีเขาไปแพ้แต่เขาไม่รู้ไงไม่รู้คุณพัชราภาไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอมาเจอพี่รุธบวกกับการทำคีโตนแล้วมาควบคุมอาหารแบบกินแบบไม่แพ้ผลปรากฏว่าน้ำหนักลงไป30โลแล้วมีลูกครับนี่ฮะ สวยเลยครับ สวยเลยนะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่านี่คือนางแบบดีๆนี่เองนะฮะ
จากอดีตเป็นคนตุ้ยนุ้ยนะครับเป็นคนตุ้ยนุ้ยนะครับกลาย
จาก โอ้โห ผมบอกเลยนะพี่ใครที่ลดได้30กิโลเนี่ย
จากคนอ้วน
ภายในระยะเวลา6เดือน4เดือนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ธรรมดาการมีเขาไม่ได้กินยาควบคุมน้ำหนักการทำแบบมีระเบียบวินัยมาดูต่อไปครับ นี่คือแผลที่เขาเป็นสะเก็ดเงินอยู่ นะครับแล้วมาได้ทำคีโตนนะครับในการล้างสารพิษออกนะฮะทำดีท็อกซ์นะครับและควบคุมอาหารแล้วก็ทาครีมนะครับเข้าโครงการวิจัยของเราผลปรากฏเป็นอย่างนี้
ผมอยากบอกคำเดียวเลยนะครับว่าน้องคนนี้
โอ้โห
เป็น 1 ใน 10 คนที่ผมใช้คำว่าสุดยอดเลยครับ1 ใน 10คน
ตบมือสิครับโอ้โห โอ้โห
คุณ แพรรี่ก็เช่นกันนะครับคุณธนาพรก็เช่นกันมีหลายๆท่าน
ใช่ พี่เล็กก็เช่นกัน
คือทุกคนมีวินัยอ่ะถ้าคุณเข้าใจวินัยคุณเข้าใจวิธีการกินนะยังไงคุณก็ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยกินแล้วกิน
ถูก
Ze-Oil แล้วมันจะหายไหม ผมบอกไม่มีอะไรที่คุณเนี่ยกินแล้วหายหรอกครับแต่ถ้าคุณเข้าใจ Ze-Oil เป็นตัวแค่ ระงับการอักเสบคุณนะครับคุณทาครีมจริงๆอีกหน่อยเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เลยถ้าคุณดูแลสุขภาพเนี่ยคุณใช้น้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห
ถูก ใช่ ถูก
happy แล้วครับ
คือทุกอย่างแล้วมันมีวันที่จะยุติของมันอย่างครีมถ้าคุณหายแล้วคุณจะทาทำไมคุณจะทาแค่น้ำมะพร้าวหรือทาแค่โลชั่นบำรุงผิวไม่ให้ชุ่มชื้นก็โอเคแล้วถูกไหมฮะแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่างคุณพัชราภาเขามีเป้าหมายลดไปถึง50โลนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่รุตนะฮะต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผู้ป่วยทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณพี่รุตด้วยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับติดตามกันนะครับไม่ทิ้งกันนะครับไลฟ์สดทุกครั้งนะครับคุณต้องมาให้กำลังใจพวกเรานะครับวันนี้ขอบคุณครับ